ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพอกัน
มาเห็ดดีๆเห็ดดีๆ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พามาลงห้วยหาปูหาปลาครับหว่านปลาครับมื้อนี้ ว่าสิมานบ่มาน น้องต้นกล้าครับมาให้กำลังใจ บ่ให้ลงน้ำครับน้ำลึก ไปครับพี่น้อง ลุ้นกัน สิมานบ่ สิได้ปลาจากตู้มื้อนี้
อะไร
ไปครับ
มี
หนาว
เราต้องพูด จะบนนี้นะ
โอ้ค่ะวอยังเจ็บจัง ทายซื่อๆ อุ้ยเฮ้ยจะมีไฟวะเฮ้ย มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้ว
บ่ตายว่ะ มีไฟเห็นไฟมันขึ้นก็เลยงม
ตัวแรกครับแหกมันครับพี่น้อง
หม่อมแบสิบ่เว้าหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาว่าสิบ่หมาน เดี๋ยวเขาสิว่าบ่หมานค่ะ
แต่ถุงเที่ยวมากกะ
สวัสดีทุก เอฟซีทุกทุกท่านนะคะ
ไม่เชื่อหรอครับ
ถุงเที่ยวครับถุงเที่ยว
ไหนหรอ
ป้าหยัง
นี่ปลานิลครับ
ปานิน
โอ้ ตัวแรก
แต่ถุงเที่ยวมา
เชื่อนะบอก
ปลาธรรมชาตินะครับพี่น้องนี่ เป็นคลอง ธรรมชาติ บ้านเอาเอิ้นเอิ้นห้วยครับ
เบิ่ง ต้นกล้ายืนให้กำลังใจเพาะ ยืนขัดหลังมึงยี่แท้
ครับแต้มที่สองครับพี่น้องครับ
บ่ตายว่าได้อีกแล้วตัวหนึ่งว่าซั่น
เบิ่ง กำลังมันมาเลยเห็นบ่
ที่สองครับ
น่า
ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว
ว่าว่ายัง
ปลานิลครับ
ไปจำไหน
ตัวใหญ่ครับตัวนี้ กำลังถอดครับ
จำไหน
นี่คือปลั๊กอยู่
โอ้ตังกายป้าโค
ฮะ อีพ่อกู ต้นกล้าว่าอยากได้ปลาคอ
แม่
มัน
แม่โทรศัพท์แม่มาถ่ายเนี่ย
มันจะปลาขาว
อยากถ่ายโทรศัพท์แม่ไหม ไม่โทรศัพท์แม่เด้ ฮะ อะไร โทรศัพท์ของแม่เด้ ถ่าย
กินตีนไก่
ว่าตายได้อีกล่ะ เพิ่นว่าเป็นปลาเข็ง
อุ้ยหลุดมือ
ว้ายหลุดมือซ้ำ
โอ้ย มันหนีบมัน เย็ดมันปักมือเลย
หมด ไป
ติดตามรุ่นบ่าวตายกันค่ะ ว่า วาน บาทที่สองนี้สิแตกหรือบ่แตกมาลุ้นกันสิได้หรือบ่ได้ <laughs> บ่แตก มีไฟบ่
บ่ หวานแหบ่แตกพี่น้อง
วานแหกับบ่แตกโอ้ย มาหาแนวกินแลงค่ะมื้อนี้
ลูกโป่ง
ว่าสิได้พอต้มพอแกงบ่มาลุ้นกันเลยค่ะ
แม่ก็ต้อง
บ่แตกก็ยังหมานอยู่ค่ะบ่ตายว่าได้อยู่ต้นหนึงว่าซั่น เอาผันโยนขึ้นมา จับ จับดีๆได้กามันสิปักมือได้ลูก ให้เบิ่งเอามาโชว์เบิ่ง โอ้ ไปใส่ถุงเลยค่ะ บ่ตายว่าบ่หมานบาทนี่ กูว่านไหมค่ะ
โลกว่าได้หนอดีแลน
จีเลียนไปเสย
โอ้ขี้ตุ่ม เหล็กบาดบาด
เอามัดไว้
มัด
พวกบริวารกลางครับ
เพิ่นว่า ถืออีอยู่ต้นหนึ่งว่าซั่นมาเบิ่งกันว่าต้นใหญ่หรือต้นน้อย
ตัวใหญ่
โชว์เบิ่ง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บริวารกลางครับรุ่นนี้ครับ
ตัวใหญ่
ปลาสลิดยังไงกว่าอยู่
เอา
จอบค่ะจอบ จอบเอาต้นใหญ่ๆมัน มาลุ้นกันค่ะว่าสิแตกบ่แตกหนึ่งสองชอบเมื่อแตกอยู่ค่ะแตกอยู่
พ่อนั่นดิ
ตัวนี้ก็งมหาอยู่ ว่าสิได้หรือบ่ได้
แม่มองตัวไหน ตัวไหนก็ตัวนั้น ยังบอก บอกก็เออ พอลูกโป่ง โป่งไหนเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย ป้า
อันนี้บ่คือว่ะบ่ได้พ่อโต <coughs>
เขาบอกว่าหนูว่าเล่นดีกว่า อุ้ยบ่โดน
เมื่อวาน หรือวันไม่ล่ะ
พ่อ ที่บอกเอาหยังใส่ใส่หมวกขาวขาว
วันที่สี่ค่ะ มาลุ้นกันอีกเคยว่า วันนี้สิมานหรือบ่มาน บ่ตายว่าพอแล้วค่ะสองตัวว่าซั่น
ไอ้ถุงคือบอถุง
กลับมาถุงมาเนี่ยลูก
ก็ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวสองตัว วันนี้จะหากินหายานำเขาเร็ว
เพิ่นย่างไปนำทางเพิ่นก็จมไปนำทาง เอ้าใหม่ๆ
อู้แหล่มาล่ะ
มื้อนี้ได้หากินหาอยากนำเขาล่ะเพิ่นว่าโอ้ยนี่น้อยส่ำนี้ก็ฮู้จักเว้าเนาะ
ไปเร็ว
อย่าโยนมา เอา
เปิดเลย ถือปลา ระวังหล่น
ระวังหล่นพะนะ โอ้ย ไทยใหญ่
เอา
โอ้ย นั่น
เสียเออ
ห่วย เจ้าผู้ใดเตี่ยว่าแม่นจะควงตีเตี่ย เอาแก่ถุงก่อนนี่
เฮ้ย
โอ้โอ้อยู่นี่แล้วมันบ่ไปใส่หรอก
อู้บ่ตกเครื่องว่ะ อีกนิดหน่อยสิง่วมเครื่อง เครื่องนี่เลย
เอาตีออกมานี่
ตีบ่ได้
เอ้าเมียสิตีบ่ได้ หวานสีหวานละค่ะได้ซ้ำนี้ละค่ะไก่สิได้พ่อถอดละค่ะ
แมน
ไปลุ้นกันว่าจะได้หลายบ่
แม่
ครับ
ฮะ
วันนี้หน่อยครับ
วันนี้หน่อยเหมือนกันเลยเนาะ
ครับผม ไป
โอ้โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย โยนมาใส่ตีนเนาะ โยนปากกันโยนมาใส่คนเนาะ อู้เหลือแต่แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยคำบสุภาพวันหนึ่งขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มันเจ็บ <laughs>
ก็ตัวจะไพ่
ขอโทษขออภัยเด้อครับ บอกจ้ะ
ก็ตัวจะไพ่เด้อครับ
อืม
ขอเจ็บลูกหลาน
อืม
ลูกแม่ลูกพ่อ
ซื้อ กะซื้อเด็กชายหยังบ่ท่านผู้ชมฟังเบิ่ง
เด็กชายเอกวิน
นามสกุลเด้
เอกวิน
เด็กวินหยัง เชื้อฉลาดครับ เอาจ้ะล่ะ
อุ้ยเหลือแต่แต่ไม่ไหม้เลย
แล้ว
ได้ปะ ป่ะ เนี่ย แล้วไปตัวตัวยังมันก็หายเอง
เบิ่งค่ะท้องฟ้าก็อึมครึมฝนสิมาล่ะ
ว่าแล้วมักไว้ก่อนครับพี่น้องครับมักไว้ก่อนจะเข้า กำลังกำลัง
ช่วงนี้กำลังจอบอยู่ค่ะ หนึ่งสองชับ อ่าแตกอยู่ค่ะแตกอยู่ ได้มากแล้วค่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องโตป่าโอ้ยจะเป็นไงค่ะ เราไปเฮ็ดจั่งใดกินเนาะตัวส่ำนี้ วานนี้ได้ตัวเดียวค่ะ บ่หมาน กูล่ะ ปลามันบ่มีปลาตัวใหญ่เนาะค่ะพี่น้องมีแต่ปลาตัวน้อยๆ น้อยก็น้อยอีหลี
ลงไปลงบัว อ้าวหมอครับ ลงไปลงบัวครับ
ทางหุ่นก็ว่างามบ่ครับ ดอกไม้ดอกบัวครับพุ่นน่ะ
ลงไปลงบัวครับงามบ่ครับเบิ้ง
เอามาเบิ่งไกลๆหน่อยติล่ะ เพิ่นเล่นคนเดียวเพิ่นเนาะค่ะเนาะตามประสาเด็กน้อย อีกบ่โดนเนาะค่ะก็เปิดโรงเรียนแล้วก็สิเหงาแล้วบ่มีเสียงคนกวน
บ่ อุ้ย อุ้ย บ่ได้
อืม ทันอยู่
ปั่น นี่มันมาแดงลงหนัก
อิหยัง บ่แตกค่ะ ว่านนี้บ่แตกว่านใหม่
อืมพ่อ พ่อก็กินน้ำพ่อเลย
ว่านอีกว่านหนึ่งก็สิพอแล้วล่ะค่ะ บ่บ่ค่อยหมานปานใด
พอแล้ว
พอแล้วนะ
อืม
เอา โอ้ย บ่ตายว่ะพอแล้วค่ะหนาวละพุ่นว่ะเก็บแหเรียบร้อยรุ่น บ่ละว่าแต่สิหว่านใหม่บัดเก็บแหโอ้ยบ่คือ
นะครับผลงานครับมื้อนี้ พอได้ต้มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแรงอยู่ครับ ไป กากา กากา มาลาพี่น้องกันเร็วมาลาท่านผู้ชมกันเร็ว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  เอา ลาพี่น้องกันลาท่านผู้ชมกัน
สาระที่นี่ขอต้องกลับไป เฮือนเด้อคนเด้อครับบ๊ายบาย
ฝากก่อนฝากก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องต้นตาหน่อยนะครับบ๊ายบาย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไว้ส่ำนี้นะครับ คันพี่น้องมักเบิ่งแล้วม่วนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ทีมงานต้นกล้าพาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ทำคลิปต่อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.